ใครเคยมีความรู้สึกเดจาวูบ้างไหม คุณเคยรู้สึกเหมือนเคยเจอสถานการณ์ หรือเหตุการณ์นี้มาก่อน ทั้งที่เพิ่งเจอในชีวิตจริงครั้งแรกไหม นั่นแหละค่ะ คือความรู้สึกที่เรียกว่าเดจาวู ที่แปลว่า เคยเห็นมาก่อน แล้วความรู้สึกนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ในทางวิทยาศาสตร์ เดจาวูมักเกิดจากสมองที่เชื่อมโยงข้อมูล ระหว่างความทรงจำกับประสบการณ์ปัจจุบัน อย่างรวดเร็วผิดปกติทำให้สมองสับสนว่ากำลังเจอเหตุการณ์เดิม หรือเหตุการณ์ใหม่ แต่ในมุมจิตใต้สำนึกและจิตวิญญาณ ความรู้สึกเดจาวู มีความลึกซึ้งกว่านั้นค่ะ มันเป็นสัญญาณจากจิตใต้สำนึกที่เชื่อมโยงกับประสบการณ์ จากอดีตชาติ หรือความทรงจำที่อยู่ลึกในจิตวิญญาณเราเอง เหมือนกับการที่จักรวาล หรือจิตจักรวาล ส่งข้อความเตือนใจ หรือบอกให้เรารู้ว่าบางสิ่งบางอย่างนั้น เราเคยสัมผัสและเรียนรู้มาแล้ว เมื่อคุณรู้สึกเดจาวูขึ้นมา นี่คือวิธีจัดการง่ายๆ ที่ช่วยให้คุณใช้ประโยชน์จากประสบการณ์นี้ได้ 1. หยุดและสังเกตตัวเอง ใจเย็นๆ หายใจลึกๆ เพื่อเชื่อมต่อกับความรู้สึกภายใน ถามตัวเองว่าสิ่งที่คุณเห็น หรือประสบการณ์นี้จะสอนอะไร หรือเตือนอะไร ในชีวิตของคุณบ้าง เปิดใจรับความรู้ หรือคำแนะนำจากจิตใต้สำนึก และบันทึกความรู้สึก หรือสิ่งที่คุณคิดลงในสมุดบันทึกใช้เดจาวู เป็นเครื่องมือในการพัฒนาตัวเอง เช่น การปลดล็อก บล็อกความคิด หรือเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม คุณเองก็สามารถฝึกฝนการเชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึกเพื่อเข้าใจและใช้ประโยชน์จากเดจาวูได้ค่ะ แล้วคุณล่ะเคยมีประสบการณ์เดจาวูแบบไหนที่รู้สึกว่าน่าทึ่งหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไหม แชร์ความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สนใจเรียนรู้เปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยจิตใต้สำนึก ติดต่อได้ที่ศูนย์พัฒนาศักยภาพพลังจิตใต้สำนึก